ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ขอฝากเจ้าชายคนนี้ เจ้าชายตัวน้อยคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ตื่นเต้น ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่า พร้อมไหม <laughs> ไป ก็เรามาเริ่มต้นสไลด์เดบิวต์กันเลยเนาะ ก็ Introduction อีกรอบหนึ่ง ก็ผม Victor Hoshino นะครับ เป็นเจ้าชายแห่งเหล่าดวงดาว The Celestial Prince ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะครับ <laughs>
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบ หลายสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่ พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่ พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้ จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดี ที่สุด
วันนี้ดีใจมากๆที่ทุกคนแวะมาหานะได้ มีเพื่อนๆ VTuber หลายๆท่านที่แวะมาหานะครับแล้วก็ประกายดาวทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยมีคนแวะเข้ามาหามีคนเข้ามาพบเจอมากมายในชีวิตนี้แบบว่า ตลอดระยะเวลา1ปีบวกๆในร่าง Victor Hoshino เนี่ยได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากได้ฝึก skill หลายอย่างได้ทำอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ทำในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ความฝันของวิกเตอร์เป็นจริงนะครับแล้วก็ หวังว่าในระยะเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ยในชีวิตของ VTuber ที่ก็ไม่ได้นานมากนะ เรามาแชร์ ความสุขด้วยกันจะดีกว่าเนาะจดจำกันในแง่ดีแล้วก็ พูดอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเกียรติมากๆที่ ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณสวัสดีนะครับน้องวีคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่มาหา วันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งให้ ความฝันของ Victor Hoshino แล้วก็กลุ่มดาวของวิกเตอร์เนี่ย เต็มไปด้วยประกายดาวที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนที่มาหากันในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย